ยกเลยนะครับ โอ้ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โห คันตกปลาเก็ตนะครับ ตกปลาสวายไซส์3นะ ยกลอยสบายสบายเลย ก็ได้มาที่บ่อ ของพี่เกษมฟิชชิ่งนะครับ บ่อตกปลาสวายนะครับ บ่อตกสวายแข่งนะครับ ก็ มา test กันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ครับ วันนี้เราก็มา test คันตัวนี้ นะครับ RICARBON นะครับเป็น weight 10-40 กรัมครับตัวนี้คือจะใช้งานในกึ่งสปิวก็ได้นะ สปิวก็ได้นะครับตกปลาเก็ตก็เหมาะเลยนะครับเป็นคันตกปลาเก็ตที่ออกแบบมาโดยการตกปลาเก็ตโดยเฉพาะนะครับแต่ทีนี้ลูกค้าบางท่านต้องการ ที่จะไปร่วมงานสปิวด้วยตัวนี้สามารถร่วมได้เพราะว่าสปิวคันสปิวจะเริ่มที่8 8 16 8 20นะครับ แต่ตัวนี้ 10-40 คือปลายแข็งนิดนึงกกใหญ่คือรับสามารถสู้กับปลาใหญ่ได้นะครับถ้าเกิดผิดคิวไงวันนี้เรามาดู action คันตัวนี้นะครับผม action คันตัวนี้นะครับวันนี้เราเริ่มที่9ฟุตกันก่อนเลย9ฟุตนะครับ บ่อสวายแข่งนี่เลยรู้เรื่องครับ เดือดแล้ว น้ำเดือดเลย กินแล้วนะครับ ชั่นกันเลยเต็มๆเลย เวทตัวนี้10-40นะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ได้ไซส์ละได้ไซส์ละ ดู action เลยนะ9ฟุต 10-40ตีสวาย นะครับ พี่เขาได้ไงวะ เห็นหมดไหม เรากดแตะ นี่ครับ กับปลาสวายไซส์กิโลนะครับ1 กิโลนะครับ คัน RICARBON นะครับ เดี๋ยวเรา จะลอง test หาตัวใหญ่ๆให้นะครับว่า จะได้เรื่องไหมนะครับ กับการปล่อยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคัน weight นี้10-40 กรัมนะครับตัวนี้9 ฟุตนะ ไม่สามารถว่าไม่น่าเชื่อมันจะตีดีดเหยื่อได้ไกลมากนะเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูนะครับว่า ตีดีดเหยื่อไกลขนาดไหนนะครับกับรอกนะครับ ไพโอเนีย ตัวนี้นะครับ ไพโอเนียตัวนี้ ไพโอเนียไซโครน ตัวนี้ ครับ มากลางบ่อเลยนะ จะเจอไหมนะตัวใหญ่ คันตกปลาเกล็ด เดี๋ยวมาถ่ายตอนนี้ดีกว่า ร้อนมาก แต่ก็ต้องมาเทสให้นักตกปลาได้เห็นนะครับ ว่า RICARBON ของเรานั้นมันไม่ธรรมดา นะครับ ปล่อย
ไปดูการ์ตูนอยู่ในบ้านไปร้อนไป เปิดให้ไปไหม
ไปแล้ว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 
เปิดแอร์อยู่ในบ้านไปไหม หรือจะอยู่นี่
ครับ อุ้ยดีไม่โดนหลังคา เอาแล้วสิ เจอผู้แข่งขันสู้หน่อยครับตัวนี้สู้หน่อยดู action ให้เต็มตากันเลยนะ RICARBON นะครับ เป็นคันกาไฟ IM8 เลยนะตัวนี้นะ มันก็เล่นมันเหมือนกันนะ <laughs> คันนี้ กับรอก Pioneer Cyclone นะครับตัวนี้ มาแล้ว
หนักหรือเปล่า
ต้องพี่ อ๋อติดข้างว่าทำไมแรง
ยกได้อย่างนั้นนะ
สต็อปเลยเอกมาเอกมา
เด็กเขาเอาไอ้
วัด
ได้ใส่นี่นะเฉียงเฉียง
RICARBON นะครับกับคันตกปลาเก็ต weight 10-40 กรัมนะครับตัวนี้เป็นคัน9ฟุตนะครับ งัดไม่ยั้งเลยนะครับ งัดให้เห็น action เลยนะครับว่า คันตัวนี้คุ้มค่า กับการที่ซื้อไปแน่นอนครับคุณภาพเกินราคานะครับคันหลักร้อย ร้อยไปปลายๆนะจ๊ะตัวนี้นะ ดูเลยนะ สาย15ปอนด์นะครับ มัสตาร์ดเลนตัวนี้งัดเลยนะ อุ้ยได้ไซส์ครับตัวนี้ได้ไซส์โอ้ย คันตกปลาเก็ตนะครับที่เราเอามาตีสวาย test ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย นะครับมาแล้ว ปิดปั่นลงไปอีก โอเคยกแนวตรงนะยกแนวนั้นนะ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โห นะครับ ปลาสวายไซส์นี้นะ คัน RICARBON นะครับ9ฟุตตัวนี้ นี่นะครับ นี่ปลดปลาก่อนอากาศร้อนนะครับ
1617ได้ไหม
นี่เราก็ test คัน9ฟุตไปให้ดูเรียบร้อยนะครับ กับคันตีปลาเก็ต คุณภาพ เกินราคาแน่นอนครับตัวนี้นะตัวนี้นะตัวนี้9ฟุตนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นสปิวได้นะ แต่ถ้า10ฟุตจะเหมาะกว่านะครับผมกับการเล่นสปิวนะนี้เราก็มา เป็นลองคัน10ฟุตดูบ้างนะครับ weight 10-40 กรัมก็คือ weight ตัวนี้สามารถไปใช้งานร่วมกับสปิวได้นะครับแต่จะเป็นสปิวปลาใหญ่ ใหญ่ๆหน่อยนะครับตัวนี้นะ กับรอก ไซโคลนเบอร์ 4,000 นะครับ เหนื่อยร้อน stop ก่อนดิ RICARBON 10 ฟุตนะครับตัวนี้ ดูว่าส่งเหยื่อไกลขนาดไหน Action คัน10 ฟุตนะครับ รอกไซโคนเบอร์ 4,000 นะ เอวกล้องมาใกล้หน่อย10 ฟุตทำ10 ฟุตขอเจอตัวดีๆนะทีเดียว take เดียวผ่านเลยนะ แล้วเห็นพี่รัวยืนไหมนะ
ครึ่งเดียวพี่
ไม่ต้องเห็นครึ่ง เห็นเต็มตัวไหม
เดี๋ยวผมออกให้ เต็ม
ดูนะครับ
เปิดรอบนึงนี่ไหมเปิดรอบให้พีดเลยฮะ
โอ้หลุด เมื่อกี้หลุดนะครับเอาใหม่ <laughs> เห็นไหม นี่ขนาดสาย15 ปอนด์นะครับกับคันที่ดีดเหยื่อไปไกลแบบ เกินครึ่งบ่อนะครับบ่อพิเศษนี่ความยาวเท่าไหร่นะพี่120
ประมาณ90
90โห90นี่เราไปเกินครึ่งเลยนะ70-80 เมตรเลยนะตีอ่ะ ตับนะเอก
ว่า
หลุดมืออีกแล้วตัวนี้ ดู action กันไปเลย
ทำงานที่สายอ่ะ
คันลงสุด
งานตายตอนตายไปหน่อยน้ำมัน
คันลงสวยแล้ว <laughs> ขนาดคนขายยังว่าสวยอะ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่รู้ว่าไง เหนียวด้วยเอ้า
มันออกมายังไงก็ได้ บอกว่าถ้าของพันกว่าเดี๋ยวโดนน็อกดาวน์แน่นอน
ตัวนี้ได้ไซส์ตัวนี้ได้ไซส์ ตัวนี้ได้ไซส์ ตากล้องมาตากล้องมา คันตกปลาเก็ตนะครับ กับปลาสวายไซส์3เนี่ย ยกลอยสบายสบายเลย นะครับ RICARBON นะครับ10-40นะครับตัวนี้นะครับผม เอาดูสิ เจอคู่แข่งสมน้ำสมเนื้อแล้วสิ RICARBON นะครับ ยกเลยนะครับ โบ๊ะ <laughs> ของดีกลัวอะไร กับสวายไซส์สวยๆนะครับ RICARBON ขันตกปลาเกร็ด test ได้เห็นแล้วนะครับ test ให้ดูแล้วนะ ของดีราคาถูกนะครับผม RICARBON คันนี้เลย นี่ครับ ครับ วันนี้เราก็มา test คัน RICARBON ให้นักตกปลาได้ชมแล้วนะครับ เป็นคันตกปลาเกล็ดที่
มาไม่ค่อย
ดีไซน์มาสวย
เนี่ยสายช็อปนี่แหละ
และคุ้มค่านะครับกับ
จะไม่ไว้ ผูกสายหน้า
กาไฟ IM7 นะครับ IM7 ตัวนี้เลยนะ นี่นะครับกับคัน
สายที่ว่าแต่ว่าสายช็อปไอ้เชือกไว้ตี
ราคาหลักร้อยปลายๆนะครับ ตัวนี้นะครับ
จะสูบทีไรก็ว่ามันกั้นขาดขาด
สนใจก็ติดต่อมาที่
สายเอ็น สายเอ็นเรามัน
ร้านเฟรนฟิชชิ่งนะครับผมหรือว่าในเพจ
เจ็บแล้วไอ้อย่างนี้มัน ใช้พวกนี้ดูดิ
อุปกรณ์ตกปลาเก็บเงินปลายทาง by
ใช้พวกนี้ปุ๊บ
เฟรนฟิชชิ่งนะครับผม
ไปพัน
ก็พบกับคันตัวนี้นะครับคันตกปลาเกล็ดที่
อย่างนี้พอเราตีปุ๊บคือมันเด้งออกเลยนะ
ซื้อไปแล้วท่านได้ใช้ งานมากกว่าตกปลาเกล็ดนะครับผมตัวนี้นะครับไหนเราฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ